สวัสดีค่ะพบกับรายการเก็บมาเล่าเอามาคุยค่ะประจำวันที่
สวัสดีครับ เก็บมาเล่าเอามาคุยเออประจำวัน
สิบสี่ กันยา สองห้าหกสี่ค่ะก็ซึ่งเป็นวันอังคารอ่า
อ่า ครับก็คือ อังคารใช่ใช่
เริ่มต้นสัปดาห์ไปเมื่อวานแล้ววันนี้ก็ยังเป็นต้นต้นสัปดาห์อยู่
เออเมื่อวานก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างหนักนะ ถ้านับกันจริงๆก็เรื่องม็อบเรื่องความสูญเสียความเจ็บปวด
อืม ใช่
เออ
อ่า
ว่ากันไป
อ่าโอเคมาที่ยอดโควิดวันนี้ก่อน
เออยอดโควิดวันนี้ครับ เป็นอย่างไรน้องฝง
อ่ายอดลดลงนะคะเหลือผู้ติดเชื้อเพิ่มเพียง
เฮ้ย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก รายค่ะแล้วก็ผู้เสียชีวิตก็ลดลงมาเหลือแค่ หนึ่งร้อยสามสิบหก รายค่ะแต่ว่ามันก็อย่างเหมือนเดิมค่ะยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่
เออ ใช่แต่ว่ามันก็ลดลงมาเยอะเลยนะอ่าก่อนเข้ารายการก็ไปอ่านข่าวเจอมา เขาบอกว่าจะพยายามเปิดประเทศให้ได้ภายในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้
เห็นข่าวอันนี้ไหมที่บอกว่าอะไรกำลังวางแผนอยู่ว่าจะเปิดรับประเอ่อเปิดประเทศอ่าแล้วก็เห็นบอกว่าจะมีการลดวันกักตัวด้วยให้เหลือเจ็ดถึงสิบ
อ่า เออใช่บอกว่าจะเปิดประเทศนั่นแหละ เออ
วันมันลดได้ด้วยเหรอวันกักตัว
เออ จริงๆมันไม่น่าลดได้นะ
ลดเป็นราคาสินค้าเลย
เออ จริงๆหมอเขาบอกให้กักสิบสี่วันก็สิบสี่วันตามที่เขาบอกเลยอย่าไปลดเลย
งงนะ เออแต่อันนี้คือสธออกมาออกมายังยังไม่ได้อนุมัติแค่ร่างร่างแผนเฉยๆอ่ะ
อ่า นั่นแหละ ร่างแผนกันเฉยๆก็ต้องรอดูครับว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะได้เปิดประเทศเร็วมากน้อยเพียงใดเออแต่สรุปสุดท้ายก็อยู่ที่ตัวเราเหมือนเดิม
อืม ใช่
ทำตัวเราให้ดีที่สุดครับการจะตกอืม
เออเพราะว่าหวังพึ่งใครไม่ได้เนาะ
ใช่นอกจากตัวเราเอง
อืม
เออ
อ่าโอเคไปเรื่องโควิดไปแล้วช่วงนี้เนาะเห็นแผลเต็มตัวหนูไม่ใช่เลยนะ
ครับ อะไรโควิดช่างมันอืม อ่า อ่ามีรอยบาดบาดแผลบาดแผล
หนู เพิ่งเลี้ยงแมวอ๋อก็จะแบบหน้าโทรมๆหน่อยเพราะว่าแมวกวนทุกตีสี่ตีห้าโอ้กวนปลุกแต่เช้าเลยไม่ค่อยได้นอนเป็นแมวเด็กพี่แป๊กเลี้ยงไหมแมวอ่ะ
อ๋อเป็นทาสแมวเป็นทาสแมว อ่า ใช่ เลี้ยงเลี้ยงแต่ก่อนเคยเลี้ยงนะเลี้ยงตั้งแต่เล็กจนโตเออโซนโซนตอนแมวเด็กเนี่ยมันมีนิสัยที่เหมือนก็เหมือนน่าจะเหมือนเด็กๆแบบที่เป็นคนนะเพราะว่า
มันซนเนาะ เออ
มันก็มีนิสัยแบบว่าซุกซนขี้เหงาเคยเลี้ยงแบบว่าอยู่ดึกๆอย่างเงี้ยตีสามตีสี่เนี่ยก็มาปลุกแหละแบบเอ้ยเล่นด้วยหน่อยกินข้าวบ้างอะไรบ้าง
อืม ใช่ มันเล่นมากแล้วมันซนปีนป่ายไปทั่ว
เออใช่อันเนี้ยของสำคัญเลยไอ้ปีนป่ายไปทั่ว
คือปีนไปเรื่อยสูงแค่ไหนก็ปีนเขาบอกว่าแมวมีเก้าชีวิตจริงไหมพี่แป๊ก
ก็ปีนใช่ เออเฮ้ยน่าจะจริงนะเพราะว่าแมวเนี่ยเวลาเจออุบัติเหตุอะไรมันก็รอดมาได้เสมอเอออ่ะ
อ่ะ อืม อ่าเห็นพูดเรื่องแมวแล้วอ่ะวันนี้ประเด็นอะไร
มาเข้าเรื่องวันนี้ของเราครับเป็นเรื่องของเจ้าเหมียวตัวน้อยเนี่ยที่ห้อยต้องแต่งนะครับทำเอาคนทั้งสนามเนี่ยคือเลิกดูอเมริกันฟุตบอลเลยเพราะว่าท่าทีของเจ้าแมวเนี่ยที่เกาะเนี่ยมันช่างน่ากลัวเหลือเกินเห็นจากรูปเห็นจากคลิปเราก็จะแบบอู้
อืมหวาดเสียวหวาดเสียวแทน
สูงนะเออใช่เราคนดูอ่ะอัศจรรย์ที่แบบว่าเวลาชมกีฬาเงี้ยมันก็จะสูงมากแต่คือแมวขึ้นไปอยู่ทำไมตรงนั้น
เออมันซนเนาะมันน่าจะซน
เออ ใช่ครับซึ่งไอเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นขณะที่ทุกคนกำลังดูการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลระหว่างมหาวิทยาลัยไมอามี่แล้วก็แอปพาเลเชียที่สนามกีฬาฮาร์ดร็อกในรัฐฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับอันนี้เป็นของต่างประเทศนะเออโดยผู้ใช้
อืม อืม
Twitter นะครับคนหนึ่งเนี่ยก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอสุดระทึกของเจ้าเจ้าเหมียวเนี่ยที่กำลังเกาะขอบอัฒจันทร์แต่ว่ารอดตายมาอย่างน่าอัศจรรย์หลังจากที่ถูกแฟนๆเนี่ยคว้าตัวไว้ได้ทันเอ
อ๋อ อ๋อ
อ
ยโล่งใจได้เห็นถ้าเห็นต่อหน้าต่อตาก็คงอืมไม่มีอารมณ์ดูบอลแล้ว
อาใช่ โอ้โฮ ใช่ คงไม่มีใคร ใครนั่งดูบอลแล้วเออ
<chuckles> อืม
ซึ่งไอ้ภาพวิดีโอครับแสดงให้เห็นว่าเจ้าแมวตัวขาวดำเนี่ยเกาะติดอยู่กับผ้าสีม่วงของสนามกีฬาขณะที่ห้อยอยู่เหนือผู้ชมเนี่ยที่ตกตะลึงอยู่ด้านล่าง
อืม
โดยมันเนี่ยพยายามปีนป่ายกลับขึ้นไปอย่างปลอดภัยนะครับ แต่ว่าไม่กี่วินาทีต่อมาเนี่ยน้องแมวที่น่าสงสารครับก็เสียการทรงตัวแล้วก็ร่วงลงมา
อ๋อ
เออ ซึ่งผู้คนจำนวนหนึ่งเนี่ยก็กางธงรอรับอยู่ อ่า อย่าง อย่างที่เราได้เห็นในคลิปเนี่ยเป็นธงสีเขียวๆเนี่ย
อืม ใช่
ก็กางรับ อ่า เมื่อรับตัวเจ้าแมวได้เนี่ยพวกเขาก็ชูขึ้นเหมือนซิมบ้า
<chuckles>
อ่า เหมือนใน
อ๋อ
Lion King ใช่
Lion King <laughs> เออ
ชูเลย อาทิเพนยาเลย เห็นว่าน้องแมวปลอดภัยดีครับ ทำให้เกิดเสียงเชียร์เนี่ยเฮไปทั้งสนามเลยนะ
อืม
แบบว่าเฮดังยิ่งกว่าฟุตบอลเข้าประตู
อ่ะ อ๋อคือจากเชียร์ฟุตบอลอยู่พอมาเจอนี่ก็เชียร์ให้แมวรอดอ่า
เออ เจอแมวปุ๊บ เออ ลืมฟุตบอลไปเลย ใช่ ๆ อา ยังไงต่อสิ อ้าว
ของหนูเหรออ๋อโอเค
ใช่ๆ ๆ ๆ
เคทโคเมอร์อ่าเป็นผู้ที่รับน้องแมวได้ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นนะ
อืม อ๋อ เออ ๆครับผม
ว่าแบบเออมันเกาะอยู่ที่นั่นคู่นึงด้วยอุ้งเท้าหน้าทั้งสองข้างของมัน
อืม โอ
จากนั้นก็เห้ลือเพียงข้างเดียวฉันก็คิดในใจว่าโอ้พระเจ้าแมวกำลังจะร่วงมาแล้วก็ลุ้นอ่ะเนาะเออนับตั้งแต่วิดีโอถูกแชร์มียอดการรับชมถึง
เออ อาๆครับผม
ห้าจุดสาม ล้าน
ใช่คนดูเยอะมาก
คือคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเพราะว่าทาสแมวมีอยู่ทั่วโลก
โอ๊ย ทั่วโลกครับใคร
อ่า
ๆ ก็รักแมว
พอมีผู้คนเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามไม่ว่าจะฉันหวังว่าน้องแมวจะปลอดภัยถ้าแมวตัวนั้นมีเก้าชีวิตตอนนี้มันก็คงเหลือแค่หนึ่งแล้ว
ครับ อืม อา โอ้โฮ ไปไกลเลยนะ
<laughs> เพราะว่าน่าจะใช้หมดแล้วเพราะมันสูงมากๆคุณผู้ชมแล้วก็แมวคงเครียดมากมีใครรับน้องแมวไปเลี้ยงที่บ้านหรือยังอ่า
เออใช่ อือฮึ เออเนาะ เออ แต่แต่จากที่เห็น
อันนี้อันนี้ก็น่าคิดนะหรือว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแมวของเจ้าหน้าที่ที่นั่นหรือเปล่าอาจจะแบบหลุดออกมาซนอะไรอย่างนี้
คือ ในเออ ในสนามหรือเปล่า ใช่ซนเราจะเห็นได้บ่อย ๆ นะแมวเข้าสนามบอลเนี่ยอืม
เออ นอกจากนี้ยังมีหลายๆคนเนี่ยถามถึงความปลอดภัยของน้องแมวอีกด้วยเจ้าของทวิตเตอร์
ครับ อืม
ก็เลยออกมาตอบกลับค่ะ
ครับ
ว่าน้องแมวก็ถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสนามกีฬาพาไปปล่อยด้านนอกและน้องแมวก็ไร้ร่องรอยของการบาดเจ็บใดๆก็อย่างที่เห็นในคลิปเนาะเขารับได้และพร้อมชูขึ้นมามันยังปกติดีอยู่อ่า
อ๋อ เออ เออ ใช่ก็ สรุปแล้วก็น่าจะเป็น ไม่ใช่แมวของเจ้าหน้าที่แหละ เป็นแมวของด้านนอกหลุดเข้ามาแล้วถ้างี้แล้วก็แมว
อ่า อืม
ใครครับ ดูแลดี ๆ เอ๊ย แต่ถ้าเราเห็นดี ๆ อะ สังเกตดี ๆ อะ ไอ้เจ้าเหมียวตัวเนี้ยมันมีปลอกคอด้วยนะ
เหรออ๋อไม่ได้สังเกตนะเนี่ย
เออ มันน่าจะมีเจ้าของนะเออ มันน่าจะมีเจ้าของว่าแบบอาจจะเป็นบริเวณละแวกบ้านตรงนั้นหรือเปล่า
อืม อ่า
เพราะว่ามันก็เป็นสนามกีฬาของมหาลัย
ใช่หรือว่า
อืมก็เลยหลุดเข้ามา
คุณผู้ชมเอาเข้าไปได้ไหมหรือว่าไม่ได้
ไม่น่าได้นะเออ
อ๋อแล้วก็คงไปจากข้างนอกแหละ
ใช่ แล้วก็หลุดเข้ามา แล้วก็ซน แต่ถ้าอย่างตามเรื่องแมว เรื่องสนามกีฬาเนี่ย เราจะได้เห็นบ่อย ๆ ก็แต่ก่อนจะมีสนามเนี่ยฟุตบอล ก็จะมีแมวหลุดเข้าไปเหมือนกัน
อืม
จนคนเนี่ยก็เลิกสนใจฟุตบอลอะ
ยังเคยเคยเห็นคลิปอยู่นะว่ามีห่มาเข้าไปบ้างอ่า
ใช อา หมาเข้าไปบ้าง แมวเข้าไปบ้างเนี่ย ก็ประจำนะครับ ไอ้เรื่องสัตว์เลี้ยง หลุด เข้าไปในสนามเนี่ย เออ ก็ใครเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็ดูแลมันดี ๆ เออ คิดเสียว่ามันก็เปรียบเสมือน
ลูกอ่ะ
เออ เหมือนลูกเหมือนคนในครอบครัวนะ
เลี้ยงเหมือนคนในครอบครัว
เวลาป่วยก็พาไปรัก ษาหน่อย เออ หรือว่าดูแลมันดี ๆ เออ อย่างเมื่อไม่นานมานี้แมวที่บ้านก็เป็นเชื้อราป่วย
อ๋
หลังแหว่งไม่รู้เหมือนกันไปกินอะไรหรือไปเล่นอะไรมา
ทำไมอ่ะ น่าจะฝนหรือเปล่าเล่นฝนตกช่วงฝนตกอ่า
เอออาจจะเล่นฝนตกก็เลยเป็นเชื้อราแล้วก็พาไปรักษานี่เห็นไหมคือ
เนี่ยต้องมีความรับผิดชอบ
เอออย่างน้อยเราก็เลี้ยงเขาแล้วเราก็ดูแลเขาดีๆ
คืออย่างว่าที่เขาบอกว่ามีลูกเมื่อพร้อมอันนี้สำหรับสัตว์ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเราจะเลี้ยงสัตว์เราต้องพร้อมทั้งทั้งแบบด้านอุปกรณ์เงินสถานที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อา <laughs> เออ อืม ที่สำคัญคือเวลาครับ <chuckles> ต้องมีเวลาให้มันด้วย
ใช่ต้องมีเวลาให้มันเยอะๆ
อาทำ
ถึงแม้ว่าเราจะอดหลับอดนอนเราก็ต้องมีเวลา
ใช่ถามน้องฟงได้ครับว่าต้องต้องมีเวลาขนาดไหนเออ
ให้แมวค่ะ <laughs>
อาสำหรับเรื่องแมวๆวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เอ
อ่า
อก็หมดเวลาแล้วสำหรับรายการเก็บมาเล่ามาคุยก็พบกันได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เนาะเวลา
เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางช่อง
ครับผม
PPNews Online ค่ะ
อาก็ชอบกดไลค์กดแชร์ร่วมพูดคุยกันได้แล้วก็ฝากเหมือนเดิมครับฝากประเด็นไปรายการนู้นได้รายการก่อนหน้าเนี้ยถกข่าวอะเออ่ก็รอดูว่าวันพฤหัสที่ถึงนี้จะเป็นเรื่องอะไรเออ
อ่า ใช อืมเอ๊ะได้ยินแว่วๆมาอะไรหน่อยนะ
เออเรื่องอะไรแหละเรื่องอะไรอะไรเกี่ยวกับตัวเลขอะไรเออนั่นแหละสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
<laughs> อ่า
ตืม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 
นั่นไงกูว่าแล้วมีเคนอีกแล้ว